สวัสดีค่ะคุณไหมนะคะคุณอุ้มนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน อ่าอยากจะถามว่าถามคุณไหมก่อนนะคะว่า ไปปฏิบัติมาเยอะไหมคะ
ถามว่าปฏิบัติเยอะไหมถามว่าการปฏิบัติน่ะก็ไม่ไม่มากค่ะแต่ว่า
อืม
เวลาที่ ที่เริ่มปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ใช้เวลาที่นาน
มา
นะหมายความว่า คือคือเริ่มปฏิบัติจากสิ่งที่เราคิดว่า เราเราไม่สบายใจเราอยากหาทางสบายใจเนาะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็ ปฏิบัติตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บอกสอนแต่ว่าถามว่า
อืม
เรา เราแบบทุ่มเทสุดๆไหม
อืม ค่ะ
คำว่าทุ่มเทน่ะก็มีแต่ถามว่าเราต่อเนื่องไหม ก็คือไม่ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
คือทำบ้างหยุดบ้างทำบ้างหยุดบ้างเพราะว่าเรายังทำงานอยู่นะคะเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ทำงานมีงานเข้ามางานรีบงานด่วนที่เหนื่อยแล้วก็เออหยุดพักไป
อืม
พอปิดเทอมทีเราก็เข้าวัดทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเวลาในการเดินทางที่ยาวนาน
อ่า แล้วแล้วไปเจอคลิปอาจารย์ได้ยังไงคะ
ที่อาจารย์ก็คือพอดี เกษียณแล้วเนาะช่วงนั้น
ค่ะ
ช่วงนั้นแบบเข้าพรรษาก็ไปเข้าพรรษาที่วัด
ค่ะ
รู้สึกว่า ไม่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 ค่อยมั่นใจประมาณนี้หรือออกพรรษาแล้วแต่ยังไม่ได้กลับบ้าน
ค่ะ
ที่อาจารย์เด้งไป เด้งไปรอบแรกก็คือ ก็คือ ผ่าน ฟังนิดนึงแล้วก็ผ่านไป
อืมเลื่อนผ่านใช่ไหมคะ
เรื่องผ่านพอแต่พอวันหลังก็ก็ก็ยังโผล่
อ่าฮะ มีตำหนิไหมมีตำหนิอะไรไหม
นะ ก็จะมีอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าโอ้ประทานโทษนะคะอาจารย์
อ่าฮะ อืม <laughs> พูดได้เลยค่ะพูดได้เลยค่ะ
ก็คือแบบ โอ๊ยทำไมพูดแล้วจะต้องไปว่าคนอื่นไม่ดีเราจะคิดอย่างนี้นะความรู้สึกก็คือ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
คือเราก็นับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะที่ท่านก็แบบจะเอ่ยไม่ใช่เอ่ยถึงเราก็ไม่ว่าอย่างเรา
ค่ะค่ะ อืม อืม
อุ้ยทำไมจะไปว่าองค์อื่นตัวเองแบบว่าธรรมะของท่านก็ของท่านอะไรอย่างเราจะคิดอย่างนี้เนาะ
อ่าฮะ ค่ะค่ะค่ะ
เราจะคิดอย่างนี้แต่ว่าพอ พอวันหลัง ได้ฟัง วันหลังลองเรามาฟังดู
ค่ะ
ก็มันเป็นธรรมะแบบ ธรรมะเหมือนแบบธรรมะแท้ไม่ใช่เหมือนนะเป็นธรรมะแบบเออแท้ๆนะมันเป็นแบบแค่ว่าเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยเออ พอพอหลังจากนั้นก็เออเดี๋ยวจะตั้งฟัง
ค่ะ
เราจะตั้งฟัง ก็พอหลังปีใหม่ก็ฟังฟังตลอดเลยนะคะฟัง
ค่ะ อือฮึ
ฟังตลอดจนกระทั่งมาถึงช่วง ช่วงประมาณ ต้นกุมภาเริ่มกุมภามีอยู่วัน
อืม
ที่ขับรถขับรถยาวใช้เวลาในการขับรถยาวก็เปิด คือที่ช่วงนั้นน่ะตั้งว่าตั้งว่าฟังเดือนหนึ่งนี่บอกเลยนะคะว่าหาวิธีฟังไม่ไม่ชัดเจนก็คือแบบคือมันเป็นเทปเทป คลิปเก่าๆของอาจารย์ที่มันจะมีวิธีฟังหลายวิธีใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้ก็จะฟังแบบไหนจะฟังยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะวันนั้นวันนั้นฟังแบบนี้วันนั้นก็คือเอามาเราจิตมาตั้งไว้ตรงนี้
อืม อือฮึ อ่าฮะ
อะไรเราก็ฟังแบบอะไรแบบโอ๊ยสับสนวุ่นวายเราก็คือหาวิธีฟังไปช่วงในในเดือนนึงนะคะ
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
ทีนี้วันที่ขับรถนะขับรถยาวนะคะ
ค่ะ
ก็เปิด มันก็แปลกนะคะวันนั้นน่ะ เทปท่านน่ะสองสามขับรถสองสามชั่วโมงอ่ะมันรันรันรันแบบไม่ขาดช่วงไม่ได้หยุดว่าจะต้องมาต่อ แปลกมากเลย
อืมอืม
นี่พอขับไปขับมาแล้วก็เวลาเราก็เราจะเกิดความรู้สึกตัวก็คือเวลาเราหันเราอะไรเงี้ย เอ้าทำไมมันรู้สึกแบบอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยมันจะ
มันเข้าใจ
มันจะอุ๊ย
อืม
เอ้าเวลาเราหันเราเราจะชัดเหมือน
อ่า
มันมันจะไม่เหมือนที่เวลาที่เราขับรถปกติเราจะหันกระจกมันจะมีความรู้สึกเพิ่มเหมือนว่ามันเพิ่มขึ้นหรือมันชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าอ่า อ่า
ที่ก็พอขับไปใกล้ๆถึงที่หมายหรือยังไงแล้วเนาะ
รู้ตัวใช่ไหมคะอืม
มันมัน เรายังไม่รู้หรอกค่ะว่าเรารู้ตัวตัวพอไหมตอนนั้นเรายังไม่รู้รู้แต่ว่าเออเราหันกระจกเรารู้เราพอเรากระจกเรารู้นะคะทีนี้มันก็จะขับขับไป
ค่ะ อืม
ใกล้ถึงที่หมายยังไงนะมันจะพุ่งคำว่าออกมาจากปากเรา
ว่า
ว่า นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานลักษณะอย่างนี้ค่ะทีนี้เรามาถึงที่หมายแล้วก็ลง
เออ มันใจ อืม
ก็จอดรถลง ลงมาก็มาถึงบ้านก็ปกติอ่ะอ่ะ เอาทำไมแบบรู้ตัว คิดก็เห็นนะ
อ่า
คิดเห็น
อ่าฮะ
ก็อยู่สภาพนั้นไป ไปหลาย หลายใช้ใช้คำว่าหลายวันเนาะ
ค่ะ
หลายวันอยู่ก็ไม่ได้โทรหาอาจารย์ เพราะก่อนจะมาหาอาจารย์นะคิดว่าจะไปที่อื่นอยู่
อืม
คิดว่านะคิดว่าจะไปที่อื่นอยู่แล้วก็โทรจองเขาแล้วด้วยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พออุ้ยขนหัวลุก ขนหัวลุกพอพอเกิดสภาวะนี้ก็คือ
<laughs> อ่า
ไม่ไป
ก็เพราะว่าข้างในเขารู้เข้าใจดีนะคะแต่ว่า
ไม่ เออก็ก็คือก็เลยว่า
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
เออไม่ไป ไม่ไปนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราเกิดขึ้นเมื่อนานมามากแล้วนานมาแบบนานมาแบบ
อืม
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแต่ตอนนั้นน่ะเราปฏิบัติแบบแลกเป็นแลกตาย
อื
เราเคยเกิดนะไม่
ม
เราเคยเกิดแต่ว่าแลกแลกเป็นแลกตายเลยนะคะในในสภาวะนั้นก็คือ
อืมอืม อืม
คือสมัยก่อนเราปฏิบัติแบบ
เป็นตายเอากายสังขารไปทำหมดแหละนะคะ
แบบหนักๆเนาะแบบแบบหนักๆอะไรนะแบบ เออตอนนั้นเราเกิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็เลยมานั่งย้อน
อืม
เราก็เลย แต่ว่ามันก็เกิดสภาวะที่เปลี่ยนเปลี่ยนกับตัวเองก็คือ พอพอหลังจากเกิดสภาวะนั้นแล้วนะคะ มันมีอะไรมันเราไม่เข้าใจอ่ะทำให้เรา ไม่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 ฟังไม่ได้ฟังธรรมของอาจารย์มา ประมาณ เกือบเดือนนะคะไม่ได้ฟังต่อแล้วก็ไม่ไปฟังใครต่อ
ค่ะ อืม
ไม่ฟังไม่ฟังของอาจารย์แล้วก็ไม่ไปฟังใครต่อ
ค่ะ อืม อืม
เออไม่ไม่ฟังใครต่อแต่เอาไปฟังอะไรรู้ไหม
อ่า
ไปฟังเพลง
อ่า อ่า
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นสิ่งในชีวิตที่เราไม่ค่อย คือในชีวิตอะเหมือนว่าพอเราเริ่มปฏิบัติธรรมแต่อายุยังน้อยเนาะ
อืม
มันก็เหมือนกับแค่ว่าคนปฏิบัติธรรมไม่ไม่หมกมุ่นเรื่องเรื่องเหล่านี้
อืม
เนาะเรื่อง เพราะว่าคือแค่ว่า เหมือนว่าเราจะดำรงตนในใน
ก็คือแบบเอ่อ
ในในศีลแปดไปเรื่อยๆคือศีลแปดก็ไม่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกเพลงพวกอะไรพอเราเราฟังเพลงไงแบบว่า
ใช่ มัน ใช่ใช่ใช่มันเป็นเช่นนั้นแหละผู้ปฏิบัติจะเป็นเช่นนั้น
มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะชีวิตชีวิตเราก็จะเป็นแบบว่า คือมันไม่ได้กรอบที่แน่นหนาเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะเหมือนว่าเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร ล็อกเก็ตชีวิตเราเลย
อ่าฮะ
เออ
มันไม่ต้องอยู่ในกรอบแล้วไงเพราะว่าข้างในเขาเข้าใจแล้ว
เออเออทีนี้พอพอเราเริ่มมาฟังเพลง
มันไม่ต้องอยู่ในกรอบแล้วอืม
พอเราเริ่มมาฟังเพลงแต่ว่าเพลงของอาจารย์ก็พอเริ่มเริ่มมาฟังเพลงก็เป็นเดือนเหมือนกันนะ พอมาฟังของอาจารย์เริ่มมาฟังของอาจารย์ใหม่ก็เนี่ย เมษา เมษาที่อาจารย์เด้งไปแล้วเปิดเปิดเจออาจารย์บอกอาจารย์จะย้ายสถานที่แล้วนะ
อืม
จะย้ายไปไหนหรอเราเป็นคนอยู่บ้านเดินทางไม่ค่อยเป็นนะต้องอาศัยอะไรเงี้ยเนาะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เลยโทรหาอาจารย์ โทรหาอาจารย์อาจารย์ถามว่าทำอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยเราก็ก็ไม่รู้จะบอกว่าเป็นอะไรนะเพียงแต่ว่าอาจารย์จะย้ายที่อยู่เลยอยากมาหาอาจารย์แต่ว่าถ้าอาจารย์ไปไกลจะจะไปไม่เป็นต้องอาศัยคนอื่นเลยก็จะไม่สะดวกไป
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็นัด นัดนะคะอาจารย์นัดนัดจากที่โทรนะสามวันเราบอกอู้ เตรียมตัวไม่ทัน แล้วก็เตรียมตัวไม่ทันก็บอกก็ก็ไม่ได้บอกอาจารย์ว่าเตรียมตัวไม่ทันแล้วก็
อืม
ก็โทรหาหลานหาอะไรด้วย ก็เลยเลื่อนอาจารย์ก็
แล้วมาถึงก็เป็นยังไงคะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนแต่เดือนเลื่อนหาอาจารย์แล้วจะบอกสภาวะตอนก่อนที่จะมาประมาณสักสิบวัน
ค่ะ อ่า
ตั้งฟัง ตั้งฟังแล้ววางทุกอย่าง
อืม
คือฟังฟังธรรมะของอาจารย์ฟังฟังกลางวันกลางคืนไม่ฟังฟังนิดหน่อยเพราะบางทีถ้าฟังแล้วจะนอนไม่หลับเนาะจะมีสภาวะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีอยู่วันที่มันเกิด อาการเกิดขึ้นก่อน เรื่อง เรื่องว่าที่เรารู้ว่ามันหลอกเราอะ
อืม
มันมันมันเป็นอาการอยู่ตั้งนานแล้วว่าแล้วเราก็โอ๊ยมันก็หลอกฉันอีกแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นอีก
อืม อืม
ก็ก็ก็ถึงวันที่วันที่นัดก็มา พอมาก็ ก็ ตอนนี้ก็คือเป็นสภาวะที่แบบ เหมือนกับอยู่กับ
ประมาณ
ธรรมชาติจริงๆคือธรรมชาติจริงๆคือเป็นแบบนี้
ธรรมธรรมะธรรมชาติจริงๆเราต้องรู้จักตัวเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้แหละเพราะจริงๆแล้วคุณก็ จบแล้วแหละแต่ว่าปัญญามันยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คืออ่ามัน มันยังโดนหลอกอยู่เพราะว่ามัน มันปัญญายังไม่ไม่เข้าถึงนะคะ
ค่ะ
อ่าจึงมาถึงอาจารย์แล้วอาจารย์ให้ปัญญาไป
ค่ะ
จึงแจ้งในขันธ์ตัวเองในแจ้งในทุกอย่างในแจ้งแจ้งในระบบ
ค่ะ
อ่า สภาวะธรรมทุกอย่างนะคะ อ่า ตอนนี้ก็บริบูรณ์นะ
ค่ะ
นะคะ ขออนุญาตคุณอุ้มค่ะ ขออนุญาตคุณอุ้ม อ่า ไปที่ไหนมาบ้างนะ
ปฏิบัติมาหลายที่ หลายที่แล้วก็ศึกษาธรรมะอยู่ตอนแรกๆคือปฏิบัติ ตอนนั้นก็เหมือนกับเพื่อนไปเพื่อนพาไปครั้งแรกอะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดสภาวะธรรมซึ่งเราไม่รู้คือคืออะไรก็เหมือนกับถ้าจะพูดตอนนี้ก็คงจะเป็นแบบทุกตัวทั่วพร้อมนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็งงว่าเราคือเหมือนกับว่าเราเป็นใครมันก็จะมีคำถามนี้มาตลอดก็นานมากแล้วแต่พอมาหาอาจารย์เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันก็เลยเข้าใจว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยคือเราคือก่อนหน้านั้นก็รู้ว่ามันขาดปัญญา
ค่ะแน่นอน
เนี่ยคือมันมีความสุขเวลาไปไปทำอะไรก็จะรู้ตัวอยู่ว่ามันไม่มีปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะแบบว่าเหมือนกับว่าเข้าใจอ่ะคือ จนกระทั่งแบบว่ามาฟังคลิปอาจารย์โดยที่แบบฟังอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็ท่านก็พูดถึงว่าอาจารย์วิทย์ ก็เลยไปเสิร์ชหาอาจารย์วิทย์ขึ้นมาอาจารย์วิทย์อิสระ ก็เจอคลิป แรกเลยของท่านเนี่ยท่านจะสอน ขันธ์ห้าพอดีเลยขันธ์ห้าบอกว่าแล้วก็มีตัวหนึ่งที่มันติดวิญญาณนี่แหละคือตัวปัญหามันก็มันก็เลยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยคือมัน
ค่ะ อืม อืมนะคะ
มันต้องอะไรสักอย่างคือตอนตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ฟังไปแล้วก็ฟังแต่ก็เหมือนคุณหมายฟังตอนแรกฟังพอฟังคลิปถัดไปท่านก็จะพูดถึง ครูบาอาจารย์ท่านอื่นท่านก็มีพูดถึงเนี่ยซึ่งเราเออเราก็เคารพท่านเนี่ยเราก็จะรู้สึกเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันความที่มันเข้าว่าท่านต้องเข้าใจอะไรบางอย่างในคลิปนั้นน่ะก็เลยอยากจะมาหาท่าน
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นเหตุว่า ให้ให้มามามาถึงมาถึงตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็พอมาฟังท่านคือมันก็ขณะที่ท่าน ขณะที่ท่านสอนเนี่ยมันมันความเห็นชัดเจนมาก
ค่ะ
คือแบบท่านก็ว่ามันเป็นปัญญานะที่เกิดกับเรามันเห็นชัดเจนในเนี่ยสภาวะที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันไม่มีอะไรแล้วมันก็หมดสงสัยไปได้ ซึ่งถ้าถ้าเกิดไม่มีใครมาชี้เนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนั้นแหละ
วนอยู่นั่นแหละค่ะใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
เออ วนๆก็มันคือเหมือนกับคือมันไม่รู้อ่ะมันมันคืออะไรติดติดอยู่เนี่ยมันติดอยู่ความสงสัย
อืม <chuckles>
พอท่านชี้ปุ๊บอะไรเงี้ยก็อ๋อมัน มันเหมือนมันนิดเดียวเองอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีปัญญาเข้าใจ
เส้นผมบังภูเขาก็ทุกคนที่ที่คิดว่าเส้นผมมันบังไว้
อืม ใช่ ใช่
ไม่
อ่า
ขาดคนชี้เนาะ
ชาคนชี้
ได้
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนปฏิบัติมาจะหลายที่หรือจะหลายสิบปีก็ตาม แต่จริงมันไม่เข้าใจถึงจะมีสติอยู่ก็ตามนะคะ มีเห็นระบบของตัวเองก็ตาม แต่ปัญญาต้องมาเอาอาจารย์วิทย์จริงๆ เพราะว่าจะไม่มีใครแก้ปัญญาให้คุณได้นอกจากอาจารย์วิทย์นะคะ ตรงเนี้ย ท่านถึงเป็นหนึ่งในอันดับโลกเลย ก็ว่าได้ เพราะอย่างอ้ออ้อก็ปฏิบัติมาเยอะ อ่า ปฏิบัติมาเยอะ ทั้งที่พลิกแล้วก็ยังวนเวียนอยู่เช่นกันนะคะ ก็มันเป็นเช่นนี้แหละ เพราะว่า ผู้ปฏิบัติทั้งหลายทั้งมวลน่ะ บอกได้เลยมันมันมันออกจากตัวนี้ไม่ได้
อืม
มัน ไม่เข้าใจหรอกว่าตัวไหนจะต้องไปทำลายตัวไหนนะมันจะไป ทิ้งไปละไม่ได้เราจะต้องเข้าใจในปัญญาของเราเองนะ
มันจะเข้าใจ
ใช่ใช่ค่ะ
คะ อ่ามีปัญญาแล้วเราจะสามารถเข้าใจของเราเองแหละ
อืมก็เป็น
ปัจจตังที่รู้ได้เฉพาะตนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ไหม นี่แหละ จริงๆ คนที่ปฏิบัติน่าเห็นใจมากบางทีเอากายสังขารไปทำบ้างใช่ไหมคะ ไปทำไปทุกข์ทรมานแต่ว่าไปกดข่มเขาไว้อะทุกอย่างกดข่มเขาไว้หมด
อืม
เพราะความไม่รู้ของคนนะคะเพราะ
ดูความไม่รู้ใช่ค่ะ
ก็เลย
ก็ไม่ว่ากันทุกคนต้องดิ้นรนออกหาทางทางออกทุกคนนะอืม
เดิน เดินตามเดินตามผู้ที่เขาเดินก่อนเนาะ <laughs> พูดง่ายๆ
อ่า ก็เราก็ไขว่คว้าเพื่อจะหาทางออกนะคะตรงนี้อืม
ก็คือเราก็ไม่รู้คือเราก็ไม่รู้เราก็เดินตามเดินตามเพราะว่าก็อยากจะพ้นน่ะเนาะ
อ่า
<laughs> มัน รู้ว่าชีวิตมันบางทีมันอยู่กับน้ำตาจริงๆนะคะเนาะบางที
อืม ใช่ใช่ เส้นผมบางภูเขาเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้ว อ่ามันอยู่ที่ตัวเรา
ใช่
มันทุกคนมันมันอยู่ทุกทุกคนมีของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
แต่ปัญญาจะมีเห็นตัวเองชัดเจนหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
จริงไหมจริงไหมคะ เออแล้วแล้วปฏิบัติสายไหนมาบ้างคะคุณรุ่ม
ก็ทั้งแทบจะทั้งนั้นนะคะก็คือตอนแรกสุดก็มีเอ่อยุบหนอพองหนอ
อ่า
การเคลื่อนไหว
อืม
ดูจิต
อืม
ปฏิบัตินะคะที่หมุนทุกแทบจะหลายหลายคือแบบมีพอพอบอกพูดถึงสายไหนก็พอแบบว่าเข้าใจอาจารย์ได้มีประสบการณ์
อ่า ต่อเนื่องของของคุณอุ้มนี่ปฏิบัติสายไหนก็ทำต่อเนื่องเลยใช่ไหม
มันก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าเหมือนกับคือปฏิบัติแล้วก็ คือพูดง่ายๆที่ปฏิบัติความรู้สึกตัวเองอ่ะคืออาจารย์สอนอาจารย์อาจารย์อาจจะสอนถูกแต่พอเราปฏิบัติเนี่ยมันเหมือนกับมันผิดคือไม่เพ่งไปก็เผลอไปมันไม่อยู่ตรงกลางสักทีที่ปฏิบัติมา
อ่าฮะ อืม อืม
จนกระทั่งแบบว่าเออเหมือนกับเราเริ่ม เริ่มคล้ายๆว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งปฏิบัติเพ่งมากก็คือเริ่มคือไม่ปฏิบัติเลยกลับมาเป็นคนปกติปฏิบัติเนี่ยเออมันก็จะเริ่มรู้สึกเออปกติโอเคขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่างมาหาอาจารย์เนี่ยก็จะรู้เลยว่า คือถ้าถ้าถ้าแบบไม่ได้อะไรมากคือแค่แบบมา
ค่ะ
สภาวะจิตที่ใจที่มันเป็นคนปกติเนี่ยมาเนี่ยมันจะง่ายมากเลยคือเราไม่ได้เราไม่ได้
อ่า ค่ะต้องเป็นแบบนั้นนะคะอืม
หวังอะไรว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยหรือไม่คือมาแบบสบายๆแล้วก็มาเปิดใจเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ อืม
พอท่านสอนมันก็จะง่ายมาก
ใช่ถูกต้องค่ะทุกคนเนี่ย ถ้ายังเอาของเก่ามาด้วยมันก็จะปัญญาก็จะเข้ายากหน่อยนะคะอาจารย์จะช่วยยาก
อ่าใช่ อ่ะ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใดปฏิบัติมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปฏิบัติมาแล้วเนี่ย อ่าบางคนก็มีตัวยึดมั่งเนี่ยพาไปเขาไปยึดตรงนั้นตรงนี้เยอะไปหมดนะฮะแล้วก็มาถึงอาจารย์นี่มันต้านไงมันต้านแล้วยังมีของเก่าอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะเข้าปัญญาอาจารย์จะให้ยากมากนะคะ
อืม
อ่าถ้าคนที่อยากจะมานะคะก็อยากจะให้ คว่ำแก้วให้แล้วหงายแก้วขึ้นใหม่แล้วให้มันรับปัญญา ธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือของอาจารย์ที่ยัดเข้าให้ได้ได้ง่ายๆเนาะ
ใช่
มันมันจะได้ง่ายๆ
อ่าใช่
ก็คุณอุ้มนี่ก็คือแบบอ่าอย่างเช่นคุณอุ้มมาก็แบบปล่อยวางหมดแล้วมันต้องปล่อยวางหมดเลยที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดทั้งมวลจริงไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่เป็นคนปกติแบบ
อ่ามันเป็นปกติแล้วไม่ไม่ต้องคิดมาแล้วแบบ
ใช่
เออต้องได้นะต้องเออ
เออใช่ใช่
ต้องจบนะต้องได้นะไม่ใช่
คือเหมือนกับมามาหาอาจารย์เนี่ยก็คือมาเรียนรู้อีกอันหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม อ่า อืม
คือแต่เราไม่ได้ว่าคือเรียนอะไรแต่ว่าคือแค่เออคือเหมือนว่าเราต้องคือจะไปศึกษาที่ไหนก็ตามก็ต้องยอมรับครูบาอาจารย์ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ยอมรับความรู้จากท่านแค่นี้เองแล้วก็มาแล้วก็ฟังท่านแล้วก็ทำตามที่ท่านบอก
ค่ะค่ะอืม อืม อืม
คือคือปกติคือไปทำอะไรที่ไหนคือมันไม่ค่อยจำอยู่แล้วอะค่ะคือแบบไม่ค่อยมีความจำอะไรคือไปที่ไหนก็เออเรียนรู้นั้นก็ทำอะไรก็ทำเนี่ยพอมาหาท่านก็คือท่านให้ทำอะไรก็ทำก็ลองคือเหมือนกับเราลองเรียนรู้ใหม่เนี่ย
อืม อืม
พอพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอท่านท่านชี้ครั้งแรกเนี่ยมันก็เลยเห็นชัดได้ง่ายค่ะ
อ่า เพราะว่ามันมันได้ปัญญาไปแล้วไง
อ่าค่ะ
มันจึงเห็นตัวเองชัดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
อ่าเห็น เข้าใจใน ตัวเองชัดขึ้นอะไรเงี้ยอ่า
ใช่เห็นตัวเองใช่
ของคุณไหมนี่จริงๆแล้วก็ พลิกมาสองทีแล้วใช่ไหม
อ่า
อืมของคุณไหมใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังปัญญาไม่ได้ก็ยังโดนหลอกอยู่เช่นนั้นใช่ไหมคะก็ยังโดนหลอกอยู่ใช่ไหม
น่าจะสอง โดนเมื่อคืนก็โดน <laughs> เมื่อคืนก็โดน
โดนเหรอคะ อ่า
โดนตั้งนานกว่าจะ
มันเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเรามีปัญญา รู้ทันเขาแล้วจะไม่เขาจะหลอกเราไม่ได้นะคะ นี่แหละทำไมทุกคน จิตทุกดวงที่อยากมาที่นี่อ่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่คุณอยากมานะจิต จิตเขาอยากจะตัดสินเขาอยากจบอยากหลุดจากภพชาติตรงนี้มากกว่านะคะเขาถึงตัดสินให้คุณมาที่นี่
อืม
มาเอาปัญญาเพื่อจะเข้าใจในตัวเองได้นะคะ อ่ะเชิญคุณไหมต่อเลยค่ะอืม เชิญคุณไหมต่อ
ก็ ก็ถามว่าปฏิบัติมาก็คือ ก็ก็ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่แบบเป็นคนที่ปฏิบัติแล้ว ลักษณะของสภาวะธรรมต่างๆของการปฏิบัติมัน
ค่ะ
ไม่มีมากมาย นะ
อืมไม่มียึดนั่นหมายก็ดีแล้ว
ไม่มียึดแล้วก็ไม่มีเกิด แบบว่าถ้าถ้าอย่างเป็นสายพุทโธก็จะบอกว่า
ค่ะอืม
ทำไมเราไม่สงบสักที
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
คิดอยู่นั่นแหละ
ค่ะคิดอยู่นั่นแหละทำไมเรา เขาแบบเข้าดิ่งเข้าอะไรเข้าอะไร ไม่เห็นเป็นอะไรสักที
อืม
แล้วก็จะบอกว่าไปไหนมาก็ แบบ เขาบอกไปบุญบุญบุญไปทำไปอะไรไปทำแบบว่าความรู้สึกในจิตเรา
อืม
บุญตรงไหน บุญ
อืม
บุญไม่เห็นเขาบอกใจเบิกบานก็จะแบบ นิ่งเฉย
อืม
แต่ก็ถามว่าทำไหมก็ทำตลอด ทำมาตลอดนะคะแต่ว่าจิตเพียงแค่ว่า ไม่รู้เนาะอันนี้อธิบายไม่ได้หรอกว่า
ค่ะมันต้องรู้เฉพาะตน
ว่ายังไงแต่ เออทีนี้พอ
ปัจจตังจริงๆนะคะเรื่องนี้
แต่ก็แปลกแต่ว่าแปลกใจตรงที่ว่าเอ๊ะมาฟังคลิปอาจารย์แล้วแบบ ที่เราเคยทำทำมาตั้งแต่ปีใหม่มาถึงเนี่ยเราจะลด
ค่ะ
เราจะลดลงเราจะอะไร แต่พอพอพอคุยกับอาจารย์อ่ะอาจารย์บอกว่า มัน มันเต็มแล้วมัน มันจะมาหาปัญญาแล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
ก็เลย อ๋อ
เขาอยากจะจบไปแย่แต่ปัญญาไปไม่ต่อไม่ได้นะคะ อ่าจริงๆแล้วอย่างเช่นอ้อเนี่ยอ้อปฏิบัติมามากแล้วจึง มันไม่มีปัญญามันไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะ ตัวนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะ สายปฏิบัติทุกคนน่ะอ้อก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่า มันไปต่อยากค่ะเพราะไม่มีปัญญาที่จะจะไปต่อจะ มันไม่แจ้งในตัวเองนะคะแล้วก็มันจะต่อยากมันไปยังไงปัญญาจะไปทำอะไร ต้องมารู้เรียนรู้เองนะคะมาหาอาจารย์วิทย์เองนะคะเพราะว่าตรงจริงๆทุกคนน่ะ อยากจะจบพบจบชาติได้อยู่แล้วแต่แต่ไม่เข้าใจในปัญญาของแต่ละคนยังไม่ ไม่มีปัญญากันนะคะ ปัญญาทางโลกก็ส่วนหนึ่งปัญญาทางธรรมก็ส่วนหนึ่งนะคะก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ ขอให้ท่านฝากไว้หน่อยว่าเป็นไงปฏิบัติมาก็
ก็ ถ้าท่านใด ก็ถ้ามั่นใจว่าตัวเองอยากจะ จะขอ
จะจบภพจบชาติ
ขอจบนะคะแต่จะขอจบก็อย่าลังเลค่ะถ้าคลิปอาจารย์เด้งไปก็ ฟังนะคะ
ฟังให้ลงใจฟังยังไงคะฟังลงใจ
ฟังแล้วก็ฟัง ฟังลงใจสำหรับตัวเองเนี่ย ฟังก็คือฟังไปเรื่อยฟังง่ายๆค่ะฟังเหมือนแค่ฟังเพลง
อืม ใช
แต่ต้องฟังให้จบเพลงนะคะอย่าใจลอยใจลอยเข้าไปในเพลงใจต้องอยู่กับตัวเองค่ะ
่
คือคือใจอยู่กับตัวเองนี่หมายความว่าเวลาฟังเพลงบางทีเรามีความคิดเกิดขึ้นเราก็รู้มันแล้วก็หลับไปแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบ
อ่า
จะมีความสุขว่ารู้สึกว่ามีความสุขนะคะฟังเทปอาจารย์แล้วมีความสุขทุกครั้ง
อ่ะ ฝากนะพี่อุ้มพี่อุ้มที่พูดไปสายไกลมาก
ก็ ของอุ้มเนี่ยคือ คืออุ้มลึกๆกับอุ้มมีความรู้สึกว่าคือยังไงคือคือก็ต้อง ต้องมีคนชี้แนะสำหรับอุ้มนะคือบอกว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันไม่ได้ฉลาดมันมันรู้สึกว่ามันมันเป็นตัวนี้อยู่แล้วเรื่องเรื่องเรื่องปัญญา
โอ้ย โทษโทษโทษ
ก็เลยคิดว่าคือ การที่มาหาอาจารย์เนี่ยพี่พี่โอชี้ว่ามันมันมันแตกต่างคุณอุ้มเพราะว่าขณะที่อยู่กับท่านเนี่ย คือคำว่าสภาวะที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันพูดพูดไม่ได้
อืม
คือพอมาหาท่านเนี่ยคือขณะที่เราเป็นอะไรเนี่ยคือที่ท่านชี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่อาศัยคำพูด
อืม
ตรงนี้แหละคือที่อุ้มคิดว่าสำห่รับอุ้มเนี่ยที่อุ้มหาครูบาอาจารย์เพราะว่า
ใช อ่า
บางทีก็ไปอ่านตามหนังสือมันเป็นอย่างนู้นนี้คือมันก็มันก็มันก็อ่านแต่ว่าอุ้มก็ไม่ฉลาดพอที่แบบว่าจะเข้าใจตรงนั้นพออยู่อาจารย์เนี่ยคือคือมันเป็นอย่างนี้ท่านก็ชี้อย่างนี้เลยคือท่านจะอธิบายว่าเนี่ยคือสติอันนี้สมาธิปัญญาอย่างนี้คือมันอ๋ออ๋ออย่างนี้เลยคือมันไม่ได้อาศัยสำหรับอุ้มมันไม่ได้อาศัยคำพูดเท่าไหร่แต่อาศัยที่ท่านชี้สภาวะ
อืม ค่ะ
แค่ตรงนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราฉลาดขึ้นแล้วเข้าใจตรงนี้เลยแค่นั้นเองใช่ใช่
เราเข้าใจเข้าเข้าใจเอง
เออ
ใช่เข้าใจเองจากการที่ท่าน เหมือนกับพาเราไปเห็น
ว่าเหมือนกับ
เออ
สภาวะตรงนี้เลย
เออ
ลักษณะเหมือนเราปฏิบัติอยู่ตรงนั้นแล้วเราเห็นผล
เออ
เออ
ตรงนั้น
เออๆเหมือนเหมือนเราเห็นกลไกในการทำงานของ
ใช่เป็นอย่างนั้นอ่ะ ใช
อ่าฮะ
่
ของธาตุของขันธ์อะไรอย่าง
ใช่ ใช่ใช่
อย่างงี้ ใช่ไหม
และ
ใช่ค่ะ
คะน้องอ้อม
จริงๆนะไม่ต้องปฏิบัติใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
มันจริงๆธรรมะจริงๆธรรมะธรรมชาติไม่ต้องปฏิบัติ
มันเป็นใช่มัน ใช่มันเป็นธรรมชาติมากคือเหมือนกับว่าคือมันก็อยู่กับเราทุกวันนี่แหละแต่ความที่เราไม่มีปัญญาเราก็ไม่รู้ว่านี่มันคืออันนี้อ๋อนี่
อ่า ใช
ใช่
ทำเขาทำงานอย่างนี้ไงคือเหมือนพอมาชี้ปุ๊บมันแค่นิดเดียวอ๋อนี่เหมือนกับท่านเหมือนกับสอนกอไก่ให้แล้วเราก็เดินได้อ๋อต่อไปมันเป็นอย่างนี้เราก็เอาเอาไปใช้อะเอาไปใช้ต่อไปเราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้พอพอเวลาเราปฏิบัติธรรมเรารู้สึกว่าเราอยากจะปลีกตัวออกไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอ
่ อ่า อืม ค่ะ อ่า อยู่วิเวกไปเลยใช่ไหม
ใช่พอพอพอศึกษาพอเข้าใจตรงนี้ผมรู้สึกว่าคือเราใช้ชีวิตปกติมากเลยเพียงแต่ว่าเราก็เรียนรู้การที่มันใช่
ไม่ต้องไปรักษา อะไรไว้การปฏิบัติทั้งหมดทั้งมวลคือส่วนใหญ่จะ
เรียนรู้ใช่
ดีไม่เอา
อ่า
เอาแต่ด
ต้องใช่ใช่
ี อ่า ดีไม่เอาปัดออก
เออค่ะ
แต่ดีเอาอะไรประมาณนี้นะคะ
เออ พอมันเข้าใจตรงนี้แล้วมันก็เปลี่ยนไปคนละแบบแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
เออ
เพียงแต่ว่าเราเรียนรู้กับเขาแค่นั้นเองตัวนี้แหละตัวเรียนรู้ที่
อืม
อืม
ตอนนี้แต่ก่อนเราเคยหลงมาเราหลงไปแล้วเราเป็นทุกข์เป็นอะไรแต่พอเราเข้าใจตรงนี้มันก็เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อืม อืม ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าความเข้าใจเราเปลี่ยนแปลงไป
สบายสบายใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่
อืม การเรียนรู้
ค่ะ
ของธาตุของขันธ์
ใช่
เราจะอยู่ได้ทั้งทางโลก
ในการทำงาน
ใช
และทางธรรมนะคะไม่ต้องไป
่
ปัดสิ่งไม่ดีมันมันอยู่คู่กับเราอยู่แล้วนะตรงนี้นะเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
เออใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะแจ้งในตัวเองเข้าใจในตัวเองนะคะทั้งนี่คือธรรมะธรรมชาติธรรมะที่อาจารย์จะชี้ทางให้คุณนะคะ
ใช่ ใช่ที่ท่านบอกว่ามันเป็นปัจจัตตัง
อืม อ่าเป็นปัจจตังก็เป็นเช่นนี้
อืมใช่
อืม
ถ้าผู้ใด อยากออกจากภพนี้ก็ต้องมาเจออาจารย์วิทย์นะคะ
อืม ก็
นะคะ ก็ เราเราฝากไว้แค่นี้แหละนะคะ
ก็จะ
เราขอจบไว้แค่นี้เนาะ
เนาะจ้ะ
ค่ะ
ๆ อย่างงั้นก็เนาะ
อ่า นะคะ
ฝากบอกเนาะ ฝากบอกทุก ๆ ท่านที่
อ่าฝากบอกทุกทุกท่านว่า ถ้าใคร เข้าใจอะไรบ้างแล้วฟังอาจารย์วิทย์ให้ลงใจก็ฟังแบบคุณหมายบอกนะคะว่า
ค่ะ
ฟังเหมือนฟังเพลงฟังสบายๆแล้วมันจะลงใจรู้ก็ช่างไม่รู้ก็ตามนะจริงๆแล้วเขารู้เขาอยู่นะคะขอฝากไว้ตรงนี้ถ้า อย่าลังเลถ้าเกิดว่าใครจะมาก็รีบมานะคะ
จะรอ จะรอให้เสียเวลานะคะ
ฝากไว้ อ่าอย่าให้เสียเวลาตรงนี้
ค่ะมาเถอะค่ะ
อ่าถ้าโอ้โหบางคนนะเก้าสิบปียังมาหาอาจารย์วิทย์ยังจบได้เลยนะคะทุกท่านทุกท่านขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยจ้ะ
การ ใช่ๆจ้ะ จ้ะ
สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี